ฉันไม่ไหวนะทุกคน สวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะ ลูก 6 ลูก 7 ลูก 8 มันสิขึ้นนี่ก็นี่ได้บัดนี้ พี่น้อง พี่น้องมาแคป มีข่าวสิแจ้งพี่น้องเอ้ย มี FC เพิ่นคอมเมนต์บอกว่าให้ไลฟ์สด ให้ไลฟ์สดซ่อยครอบครัวลูกแปดเดี๋ยวนี้นะ พี่น้องสิว่าจั่งใดจ๊ะ สะพะเปลี่ยนใจไวแท้จ้า เมื่อก่อนยังปล่อยยังด่าเขาอยู่เลยค่ะ สมองกลับบ่คะ หรือจั่งใดคะ โอเคค่ะ ตามนั้นค่ะ พี่น้อง ถ้าไลฟ์สดนี่ก็ต้องไลฟ์สดทั้งสองครอบครัวเนาะ ไลฟ์สดครอบครัวแล้วก็มาแบ่งกัน ไลฟ์สดเบิดสามเลยเป็นหยังวะ น่ะ กะเทยตัวหนึ่ง แล้วก็สองครอบครัว โอเคบ่พี่น้อง ไลฟ์สดสามคน มาดามเอื้อย แล้วก็ครอบครัวลูกเจ็ด ครอบครัวลูกแปด แล้วก็ได้เท่าใดก็มาแบ่งกันจั่งซี้ มันสิโอเคกว่าได้เฮาว่า เนาะ ก็ขอบคุณนะ คุณพี่ ที่บอกให้ไลฟ์สดนะ ขอบคุณ ดูเด็กน้อยนะ ดำนาตากแดด ไวๆ ลูก ไวๆ งานเหมาน่ะลูก งานเหมาเฮ็ดแนวใด อีเอ้ย มึงบอกลูกแหน่ งานเหมาเฮ็ดแนวใด บ่ น้ำไหลลงผาลงไปนั่นน่ะ ย้อนคือกันนั่นแหละ ไฮ่ลุ่มน่ะก็ย้อน โปะมือจนว่าด้านเบิดแล้วนี่ สู้แดดเป็นตาหน่าย ล่าสุดนะทุกคน ล่าสุดมีคนบอกให้ไลฟ์สดช่วยเขา ลูกแปด เพื่อไปเป็นทุนการศึกษานะฮะ พี่น้องสิว่าจั่งใดจ๊ะ คนเบิ่งทุกคน มีคนที่สิซอยอยู่บ่ ลูก 7 กับลูก 8 แล้วก็สาวเอื้อยนะฮะ สามคน มีคนใจดีพร้อมตี้สิซอยบ่จ้า ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้า จ้า เนาะ คันมีผู้ใหญ่ใจดีพร้อม เฮาก็พร้อมที่จะตั้งโต๊ะแถลงไลฟ์ เปิดรับบริจาคนะฮะ ช่วยเหลือเด็กๆ บาดนี้นะ ช่วยเหลือเด็กๆ เด้อบัดนี้พี่น้อง ครอบครัวลูก 6 กับลูก 7 อันบ่เน้นพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ย บ่เน้นพ่อกับแม่ เข้าใจอยู่ ช่วยเหลือเด็กๆ อันนี้นะ ช่วยเหลือเด็กๆ ช่วยเหลือเด็กๆ แล้วก็สาวเอื้อยพร้อมเนาะ เพราะว่ามันสิเป็นการดีเลยนะ เป็นการส่งเสริมเด็กน้อย เพื่อการศึกษานี่ อีกเดือนกว่า โอ้ย อุ้มน้องมาอีกแล้ว มึงดูนะ เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กน้อยเนาะพี่น้อง กะเป็นการดีเด้ เมื่อยบ่ลูก คือบ่ปากบ่ติง โอ้ย เป็นจั่งใดลูก เอาแฮปปี้ ก็คือยืนบัดนี้ แฮปปี้
จะไม่มีเสียงพูดแล้วค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า
นี่สาวเอื้อย คุณอาวกำลังบอก FC ว่าจะไลฟ์สดเพื่อน้องเอื้อยนะคะ แล้วก็เด็กๆ FC จะว่ายังไง FC แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านจะว่ายังไงนะฮะ ว่าจะไลฟ์สด เพื่อเป็นการศึกษาเด็กๆ เพื่อเป็นทุนการศึกษาเด็กๆ แล้วก็ได้เท่าใดก็หารสาม แม่ป้าพ่อลุงเลยนะ ทุกคนจะว่ายังไงคะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ อ้าว มันอุ้มน้องไปซะแหละ อ่ะ ดำ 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 แคน งานเมานะลูก งานเมาไปเลย จุกจุกจุก ปานไก่ตอดเขานะ จัดไปโลด อีหาว งานเหมานั่น หาว ดำแบบงานเหมาน่ะหนู อีหาวบอกว่าบ่ไหวแล้วพ่อลุง หลานสิน็อกแล้วว่าซั่น แดดเกิน ฮะ ทำไมคะ อ้าว ยืนเจ๋ออยู่ใช่ไหม เมาเหาใช่ไหมลูก สู้ๆ นะคะลูก อ้าว บักนาน คือบ่ลงดำ นาน โอ้ย สิแล้วแล้ว สิแล้วแล้ว ไวๆ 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 งานเหมานั่น สู้ขนาดเด็กน้อยครับ โอ้ย รางวัลคนขยันต้องเข้าเลยแหละ อย่าลืมคอมเมนต์เด้อป้าลุง ถ้าอยากสนับสนุนเด็กน้อยเนาะ รายได้ทั้งหมดก็หารสาม เขาก็สิได้มีกำลังใจ สิได้มีเงินไปซื้อเสื้อผ้าเข้าโรงเรียน คือน้องโทนี่นี่อยากได้เสื้อผ้าใหม่เข้าโรงเรียนว่าซั่น เข้าโรงเรียนอยู่สี่คน ตุนนี่ ยูกิ โทนี่ แฮปปี้ ทางนี้ก็เข้าจักคน ครอบครัวลูกเจ็ดก็เข้าสามคน น้องแนน น้องแคน แพตตี้ โอ้ย เก่งอะเรียนหล่อ เก่งโพดเก่งโพ เก่งพิลึกเก่งพิโล เก่งโพดโพอีหลี มาดามเอื้อยคะ สู้ไหมลูก
สู้ค่ะ
สู้ไหม
แค่นี้ไม่ตายหรอกค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้ยังสบายอยู่ เอาแค่นี้ดำจะได้เนาะ ค้างอยู่บ่
แคนดำให้ละ ให้นั่นแหละแคน ยังอีกน้อยเดียว อีกน้อยเดียว หม่องเดียว มาแป๊บเดียว 5 นาทีแล้ว ตัวนี้นะ มันก็สิบ่ฮ้อนคืออาหาร ว่าแฮปปี้เป็นหยังล่ะลูก แฮปปี้ ฉันไม่แฮปปี้แล้วนางวะ เป็นอะไรนะ เหลือแค่นี้พี่น้อง มา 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 มาดำลูกหล้า สิแล้วแล้วนี่ แล้วก็ขึ้นพอดี พักผ่อน มื้อนี้เฮาก็เบิ่งน้ำเฮาซะก่อน เฮาสิดำส่ำใด ดำผายบ่มื้ออื่น ปกตินะเอาขึ้นมาฮอดพี้ กล้าบ่เปลืองเนาะ มันเข็ม กล้าไว้จั่ง ไว้นะหาก่อน บัดแล้วจั่งเอาขึ้นก็ได้ ดำส่ำดำมาได้ สู้ไหมคะลูก
สวัสดีค่ะ สู้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้สาวเอื้อยด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ กู้ปีดอกไฮ่นี่นะ เป็นหยังบัดนี้ หึ อยากกินขนมบ่
ไม่แฮปปี้แล้วค่ะ
หนานมาดำนาให้ลุงนี่นะหนาน 2969 3272 บ่ เลขบักหนานยังบ่ออกอยู่เด้อ เอื้อยถามหลาย มึงอย่าถามหลาย มันสิบ่ออก มันว่า หนาน เอื้อยมันถามมัน ถามเลขนำมันหั่นเด้ บอกว่ามึงอย่าถามหลาย มันบ่ออก ย่านมันบ่ออก ดำค่ะหนู สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
สู้ไหม
สู้ค่ะ สู้ค่ะ
อันนี้คือเสียงสู้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ เสียงแหล่เลยนั่นเอง เสียงดีไม่มี มีแต่เสียงแหล่
น้ำหมากหงแล้วนี่นะ
แต่ทางเทิงมันมีแต่หมากขี้หิน
เฮ็ดหนองคือสิโอเคเนาะ หว่างนี้นะ
ต้นไม้
ย่านเวลามันขาดแล้วมันก็ซึมลงกับโรงเรียนคือเก่า แต่นี่ก็ยังซึมลงโรงเรียน หนาน เขาสิลงน้ำแล้วมาดำนาพี้นะหนาน นั่นซะรถเข็นเด้
รถเข็นลาวจักขึ้นเด้
แน่ เจ้ายังไงวะ บ่ มีแต่เอาไปไว้อยู่หนองพุ้นละ
หนองบ้านเจ้ามันหนอง พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
ปักแล้วก็ปัก ปักได้ปัก ปักบ่ได้ก็บ่ต้องปัก เหลือแค่นี้พี่น้อง ลงดำนาก่อน เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ไปเอารถเข็นโลด พ่อลูกแปด มึงเอารถเข็นโลด มาขนกล้าไปนี่ นี่สิดำกับเขาดอก โอเคพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สบายดี เหลือแค่นี้